วินัย ไกรบุตร คลิปล่าสุด ซูบผอมร่างกายขาดสารอาหารลูกสาวดูแลไม่ห่าง คลื่นกำลังใจยังคงหลั่งไหลส่งต่อมาถึงเมฆวินัย ไกรบุตรและสมาชิกครอบครัวทุกๆคนอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ล่าสุด บนช่อง TikTok WINAIKIIBUTR มีการแชร์คลิปวิดีโอพร้อมระบุแคปชั่นผ่อนคลายด้วยมือน้องแหม่มรักลูกครับ ซึ่งเผยให้เห็นภาพของอดีตพระเอกร้อยล้านที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่บนเตียงคนไข้ในโรงพยาบาล และมีลูกสาวน้องแหม่มคอยดูแลเคียงข้างอยู่ไม่ห่าง โดยก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเมฆวินัยได้โพสต์คลิปวิดีโอบอกเล่าอาการป่วยซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ตนเองต้องเข้ารับการรักษาตัวครั้งนี้ให้แฟนๆที่เป็นห่วงเป็นใยกันมาตลอดได้เข้ามาอัปเดตว่า เปลี่ยนที่นอนครับไม่เคยรู้เลยว่าเลือดออกทุกวันวันละนิดวันละหน่อย3 เดือนกว่ามีผลครับกลายเป็นว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นลมหมดสติในห้องน้ำ3 รอบก็สงสัยว่าทำไมก็ปรากฏว่าขาดเลือดครับขาดเลือดขาดธาตุเหล็กขาดเกลือแร่ขาดน้ำขาดทุกอย่างที่เป็นสารอาหารในร่างกายก็เลยมาโรงพยาบาลและต้องแอดมิดไม่รู้เหมือนกันว่ากี่วันน่าจะหลายวันเหมือนกันสัก10 วันเพราะต้องให้ร่างกายดีขึ้นถึงจะกลับบ้านได้ขอบคุณมากครับ ซึ่งทีมข่าวบันเทิงสนุก .com ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งไปถึงเมฆวินัยให้กลับมาสดใสแข็งแรงในเร็ววันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ